สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วย ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท
ครับ หลายคนยังมีความกังวลอยู่นะว่าจะยังไงต่อใช่ไหมพี่ต้น
นะครับ ครับ ตอนนี้ผมส่วนตัวผมนะ
อืม
ผมว่าทิศทางก็น่าจะสดใสนะ
ครับ
เพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ยังเป็นหลักในเรื่องของรัฐบาล
แล้วก็ถือว่าเดินมากันไกลแล้วแหละ
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้หลายขั้นตอนแล้ว
ก็ ก่อนหน้านี้ก็บอกว่ายังไงก็เดินหน้า แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ครับ
ตามกรอบกฎหมายนะครับ ซึ่งแน่นอนผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วก่อนหน้านี้ และบางท่านเนี่ยก็อาจจะติดขัดปัญหาในเรื่องของการยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐ
อืม
นะครับ อัปเดตล่าสุดเนี่ยแอปทางรัฐมีการเปิดระบบการสมัครสมาชิกใหม่ และการยืนยันตัวตนที่มีความไหลลื่นและคล่องตัวมากขึ้นแล้ว
คือจบในแอปทางรัฐแอปเดียวได้แล้ว
ครับผม ตอนนี้ท่านที่เคยติดขัดปัญหาในเรื่องของการยืนยันตัวตนไม่ได้ การสมัครสมาชิกไม่ได้
อืม
ในเรื่องของแอปทางรัฐ และยังติดอยู่ขั้นที่สอง ท่านเข้าไปแอปทางรัฐใหม่ รวมถึงคนที่เคยลบแอปทางรัฐไปแล้วก่อนหน้านี้ ท่านโหลดมาใหม่ และทำการสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งก็จะใช้ข้อมูลส่วนตัวของแต่ละท่าน
อืม
ใช้บัตรประชาชน ใช้การสแกนใบหน้า
ครับ
นะครับ จากนั้นท่านก็จะสามารถลงทะเบียนยืนยันตัวตนได้สำเร็จเรียบร้อยแบบคล่องตัวเลย
อืม
ทีนี้พอไปตรวจสอบสถานะของการลงทะเบียน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทที่ลงไปแล้วก่อนหน้านี้
ครับ
ท่านก็จะได้เลื่อนจากขั้นสองไปอยู่ขั้นสามเลย
อืม
นะครับ ซึ่งขั้นสามก็หมายความว่าท่านลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว รออย่างเดียว
ครับ รอการแจ้งผลวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ที่เราขึ้นหน้าจออันนี้เป็นวิธีการ
ครับ
ขั้นตอนในเรื่องของการสมัครสมาชิกและการยืนยันตัวตนในแอปทางรัฐนะครับ ส่วนท่านที่เคยยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วมาแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่มีปัญหาใดๆ
อืม
ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ และเน้นย้ำบางท่านบอกเอเปลี่ยนนายกนะครับ บางคนกลัวลบแอปทางรัฐไปแล้วนะครับ
อืม อา
ท่านก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านเดิม
ครับ อืม
ก็เข้าไปกรอกใหม่ได้ก็จะใช้ได้เหมือนเดิม ซึ่งจริงๆแอปทางรัฐเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะการสมัคร Digital Wallet นะครับ
เห็นว่ามีตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บริการอยู่ในนั้น
โอ้โหก็คือเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลบริการภาครัฐ
อืม
สิทธิสวัสดิการต่างๆของพี่น้องประชาชนคนไทย ซึ่งแต่ละคนก็จะเข้าไปเช็คดูได้
ครับ
ว่าข้อมูลส่วนตัวของเราสวัสดิการต่างๆของเราเนี่ยมีอะไรบ้างในแอปทางรัฐ ซึ่งมีการลงทะเบียนไว้ก็เป็น ข้อมูลของเรา
อืม
คนเดียวนะครับก็มีความปลอดภัย
ครับ
และไม่ถูกล้วงข้อมูล
ครับ
ไม่ถูกดูดเงินเพราะว่าเป็นแอปของหน่วยงานภาครัฐจัดทำขึ้นเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนในเรื่องของข้อมูลข่าวสารมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับก็ฝากกันไว้เนาะ
อืม อืม
ส่วนท่านที่รู้สึกไม่แน่ใจเกี่ยวกับ Digital Wallet นะครับก็ทุกอย่างเดินหน้าไปตามกรอบกฎหมาย
ครับ
นะครับก็ไม่ต้องไปลบแอปไม่ต้องไป ดำเนินการยกเลิกการสมัครทุกอย่างก็ทำเหมือนเดิมรวมถึงคนที่ยังไม่ได้สมัครท่านก็สมัครในแอปทางรัฐได้
อืม ครับ
นะครับไม่แน่ใจอะไรก็สมัครไว้ก่อนไม่มีอะไรเสียหายนะครับก็ฝากไว้และถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่เบอร์โทรหนึ่ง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 
อืม
นะครับก็
จำง่ายดี หนึ่งสี่ตัว
ครับผมตอบทุกเรื่องเกี่ยวกับ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทครับ
อ่า จากเรื่อง Digital Wallet มาเรื่องการท่องเที่ยวกันบ้าง
ครับ
เขามีการเปิดสถิติข้อมูล เจ็ด เดือน เจ็ด เดือนเท่านั้น
มกราถึงกรกฎานะอ่า
นัก ครับ นักท่องเที่ยวนี่เข้ามา ยี่สิบเอ็ด ล้านคน
โอ้โห
เยอะมาก
ครับ
คือดูเหมือนจะนิ่งๆ เรื่องของการท่องเที่ยว โอ้โห จริงๆ นี่พอเห็นตัวเลขที่เป็นข้อมูลที่เป็นจริงๆ เนี่ย
ครับ
ทำรายได้ให้เยอะเหมือนกัน
เยอะ
นะครับ ซึ่งทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเลย
คือคนไทยเที่ยวเองในประเทศ
ก็เยอะแล้ว
แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยโอ้โห
ใช่ซึ่งเกิดขึ้นจากหลายๆมาตรการนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน นะฮะ เรื่องผลงานรัฐบาลนะครับ สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวด้วยมาตรฐานระดับโลก ส่งต่อเม็ดเงินสู่ประชาชน หรือว่าที่เราคุ้นๆกันในมาตรการ Ignite Thailand
อ่าอันนี้
นะครับมีหลายด้านที่เป็นฮับการขนส่งการบริการ
ครับ
ทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีพื้นที่ในการเปิดรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อันนี้ก็เริ่มเห็นผลชัดเจนเป็นลำดับลำดับนะ
ครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูปี หกหก กันก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ เขาบอกว่าเดินเข้ามาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ยี่สิบแปด ล้านคน ปี หกหก
ครับ
นะ
ครับ
มีรายได้จากการท่องเที่ยว สองจุดศูนย์เก้า ล้านล้านบาท
อืม
เยอะมาก พอมาถึงปี หกเจ็ด นะครับ ข้อมูลณวันที่ สี่ สิงหาคม นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาประเทศไทย ยี่สิบเอ็ด กว่าล้านคนนะครับ แล้วพอไปเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนักท่องเที่ยว ห้า อันดับแรกนะครับ แน่นอนครับ จีน สี่ล้านสองแสนกว่าคน อันนี้เพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โหเยอะมาก
เยอะมากๆ อันดับหนึ่งนะฮะ อันดับสอง มาเลเซียครับ สองล้านเก้าแสนกว่าคน เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม อินเดียก็มาแรงนะครับ หนึ่งล้านสองแสนกว่าคน เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนอันดับสี่กับห้าเนี่ยเป็นเกาหลีใต้แล้วก็รัสเซียเพิ่มขึ้นมาประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับอย่างที่บอกไป ได้ผลมาจากมาตรการยกเว้นวีซ่า
อืมอันนี้ชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนเลยคือคนเข้ามาเดินทางได้ง่ายขึ้นประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ ครับ
ขยายมาจาก ห้า ห้าสิบเจ็ด ของเดิมในห้าสิบเจ็ด ประเทศ
ครับ
เพิ่มเป็น เก้าสิบสาม ประเทศนะครับ
โอ
แล้วก็
้
มีการขยายเวลาพำนักจาก สามสิบ วันเป็น หกสิบ วัน แล้วก็เรื่องของนโยบายบัตรตมหกที่ลดขั้นตอนในการเดินทางเข้าประเทศ
อ่า ครับ ครับ
อืม ส่วนจำนวนที่นั่งเครื่องบินเข้าไทยนะครับ เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม หกเจ็ด มี ยี่สิบสอง ล้านที่นั่ง อันนี้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบ แล้วก็กิจกรรมส่งเสริมด้านการตลาดต่างประเทศของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าททท ช่วงเมษาถึงพฤษภา อันนี้แน่นอนเป็นผลพวงมาจากเทศกาลมหาสงกรานต์ด้วย
ครับ ก็คือเรื่องการที่เราส่งเสริมในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มาเรียกว่าต่อเนื่องเนี่ย
อืม ครับ
ก็เห็นผลชัดเจนนะ
ใช่
คือชาวต่างชาติก็อยากจะมาสัมผัสสิ่งสวยๆงามๆของดีต่างๆ
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมในประเทศไทยเราเนี่ย โอ้โห ก็เรียกว่าสร้างเม็ดเงิน
ครับ
ให้กระจายหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และเล่นสงกรานต์ที่ไหนต้องบอกว่าไม่เหมือนเล่นที่ไทยพี่ต้น
สนุก
สนุกแล้วก็เรื่องของค่าครองชีพถือว่าไม่แพง
ครับใช่
แล้วก็ยังไปต่อในพื้นที่ต่างๆได้ด้วย
อ่าแล้ว
อืมคือมีครบอะ
อาหารอร่อยด้วย
สตรีทฟู้ดนี่โอ้ฝรั่งบอกโห Amazing Thailand เลย
ติดใจ เราคนไทยเรายังชอบเองเลยใช่ไหม
นะฮะ
โอ้โห
ของดีเยอะนะครับ
ครับ
ซึ่งจากการดำเนินการนะครับ ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย เขาบอกว่า เจ็ด เดือนแรกนะครับ ผู้เยี่ยมเยือนชาวไทย อันนี้ชาวไทยแล้วนะครับเดินทางท่องเที่ยวกันในประเทศปี
ครับ
หกเจ็ด เนี่ย
อืม
มากกว่า สิบห้า ล้านคนต่อครั้ง
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ เจ็ด เดือนที่ผ่านมาคนไทยท่องเที่ยวมากขึ้น แล้วก็ทำให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวทุกเดือนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการสนับสนุนเมืองรองนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
อืม
อาจจะไม่ค่อยเคยไปแต่พอรัฐบาลเข้ามาส่งเสริมว่า
ครับ อืม
โอ้โห เมืองรองเนี่ย มีของดีไม่แพ้เมืองหลักเลยนะ
ครับ
ก็เป็นการกระตุ้นส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเองและชาวต่างชาติเนี่ยไปเที่ยวเมืองรองต่างๆกันเพิ่มมากขึ้น
อืม แล้วก็เดี๋ยวนี้จะมีแพ็กเกจให้ท่องเที่ยวในวันธรรมดา
อืม ครับ
จากเดิมที่เที่ยวกันแค่เฉพาะช่วง high season ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดใครเที่ยวในช่วง low season เนี่ยอาจจะพบว่าเฮ้ยราคาที่พักมันถูกลงเยอะนะ
ครับ
นะครับ เรื่องการเดินทางเรื่องตั๋วเครื่องบินเนี่ยเขาจัดโปรกันเต็มที่เลย
ผมเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายเลยนะ
ฮะ
สำหรับการจัดโปรโมชั่นช่วงเที่ยววันธรรมดา
รอเลยใช่ไหม
รอเลย ก็ลางานไป
คือบางทีถูกลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี
ใช่
ครับ
ถูกแล้วก็การเดินทางสะดวกสบายก็เหมือนกระจายกระจายนักท่องเที่ยวไปเนาะอ่า
อืม ครับ
ก็เป็นอีกหลายๆมาตรการในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว ทั้งชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย โอ้โห ปีนี้ทะลุ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนแล้ว
ครับ
และคนไทยเที่ยวกันเองในประเทศนะครับแน่นอนเงินก็หมุนเวียน
อืม
มีการสะพัดมากขึ้น ก็จะเห็นว่าหลายๆมาตรการที่รัฐบาลเดินหน้ามาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็ค่อยๆผลิดอกออกผล
ครับ
นะครับ อย่างชัดเจนนะครับ
อืม
รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคส่วนต่างๆนะครับ ก็ก็ค่อยๆทยอยให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
รวมถึงในเรื่องของสินค้าเกษตรนะครับ ซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลในการยกระดับรายได้ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์ได้มีการแถลงความสำเร็จของการขับเคลื่อนมาตรการดูแลพืชรองยกระดับราคาสินค้าเกษตรนะครับ ซึ่งในช่วง หลายเดือนต่อเนื่องที่ผ่านมานะครับก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้รวมเพิ่มขึ้นเกือบ สองแสนล้านบาท
อืม
เนื่องจากผลผลิตทางการเกษตรหลายชนิดนั้นมีราคาปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
ก็เพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยรัฐบาลนั้นได้ร่วมกับภาคเอกชนรายใหญ่กว่า สิบสอง กลุ่มธุรกิจ ยี่สิบ เครือ ยี่สิบเจ็ด หน่วยงานนะครับโดยกระทรวงพาณิชย์นี่แหละเป็นแม่งานหลักในการบริหารจัดการแล้วก็รวมพลังกันช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั้งในส่วนของการวางแผนการตลาดการวางปฏิทินล่วงหน้า
ครับ
ช่วงเดือนนี้ผลผลิตอะไรออกสู่ตลาดเยอะ
อืม
น้อยแค่ไหนแล้วก็การหาตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับก็เห็นผลชัดเจนทำให้พืชเศรษฐกิจตัวหลักนะครับมีราคาปรับตัวสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ
อืม
ข้าวเหนียวนะครับยางพาราปาล์มน้ำมันนะครับอันนี้ต่างๆเหล่านี้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังนะครับพวกนี้ราคาเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก็แน่นอนทำให้เกษตรกรขายของเท่าเดิมแต่ได้เงินเข้ากระเป๋าเพิ่มมากขึ้น
ที่เห็นผลชัดๆก็เนี่ยข้าวราคาดีข้าวหอมมะลิแล้วก็ยางพารา
นะครับ ครับ อ่าใช่ก็เพื่อนๆผมหลายคนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยก็ยิ้มกันแก้มปริเลย
อืม ครับ
ช่วงนี้ก็อู้ฟู่กันมากขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเครือข่ายพันธมิตรเขาเรียกว่าคนตัวใหญ่ช่วยคนตัวเล็กโอ้โหอันนี้น่ารักมากนะ
อืม ครับ
ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในส่วนของพี่น้องประชาชนคนไทยในกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับทั้งในส่วนของพืชหลักและพืชรองนะครับรวมถึงผักสดต่างๆนะครับซึ่งภาพรวมที่ผ่านมาก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้รวมเพิ่มขึ้นเกือบ สองแสน ล้านบาทนะครับแล้วก็ยังคงเดินหน้าต่อเพราะว่ารัฐบาลก็เรียกว่าเป็นนโยบายหลักเลยในการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรเพิ่มรายได้ให้เพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับก็เรียกว่าจะทำให้มันเกิดการหมุนเวียน
อืม
แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจในภาพรวมนั้นยกระดับดีขึ้น
อย่างกรมการค้าภายในเขาก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงพาณิชย์ ก็ถือว่าช่วยเยอะเหมือนกัน
ครับ
เอาผลผลิตจากภาคหนึ่งไปขายภาคหนึ่งหรือว่าไปขายตามร้านสะดวกซื้อตามห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยอืม
อ่าใช่ ใช่ใช่เป็นการเชื่อมโยงการตลาดนะครับแล้วก็ช่วยขยายช่องทางในการจัดจำหน่ายซึ่งกันและกัน
ครับ อืม
ระหว่างพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับ
ครับ อ่ะ มาเรื่องข่าวที่หลายท่านอาจจะเห็นว่า เอ่อ โรงงานปิดตัวกันเยอะ
ครับ
นะครับ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดนะครับ กรมโรงงานก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงงานเปิดใหม่มันเยอะกว่าโรงงานที่ปิดตัวนะครับ
อ๋อ
อืม
คือมันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนวงจรเป็นกลไกของมันแต่ภาพรวมแล้วเนี่ยเปิดมาเยอะกว่า
ครับ เปิดใหม่เยอะกว่าอ่า
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือมีการแสดงความเป็นห่วงเรื่องของภาคการผลิตที่ลดลงของไทยนะครับ พอข้อมูลของกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเขาเปิดเผยออกมาเนี่ยช่วงครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด นะครับ มีโรงงานปิดตัว หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง และถึงจะมีการเปิดโรงงานใหม่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับปีก่อน แต่ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติที่ผ่าน บี โอ ไอ นะครับหรือว่ากลไกส่งเสริมการลงทุนนั่นเองนะครับพอพิจารณา มูลค่าโรงงานที่โรงงานปิดตัวนะครับพบว่ามีเงินทุนลดลงเหลือเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ด กว่าล้านบาทต่อโรงงาน
ครับ อืม
ก็พอเขาไปดูให้ลึกขึ้นอีกหน่อยก็เป็นเรื่องของโรงงานขนาดเล็กหรือว่า เอส เอ็ม อี
ครับ
นะครับโดยเฉพาะใน ห้า จังหวัดที่เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมหลัก อย่างเช่นชลบุรี สมุทรปราการ กรุงเทพ ปทุมธานี แล้วก็อยุธยานะครับ ซึ่ง ท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมคุณจุลพงษ์ทวีศรีบอกว่า สถิติการปิดโรงงานหรือว่าเลิกประกอบกิจการในรอบ ห้า ปีนับตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปี หกหก นะครับ มีโรงงานที่เลิกประกอบกิจการเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ โรง แต่มีการเปิดโรงงานใหม่ที่จดแจ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยปีละ สองพันสามร้อยหกสิบ โรง คิดเป็นอัตราส่วนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ปี หกเจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ มีโรงงานเลิกประกอบกิจการ หกร้อยหกสิบเจ็ด โรง แต่เปิดใหม่แล้วก็แจ้งประกอบกิจการแล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ โรงนะครับ คิดเป็นอัตราส่วนร้อยละ ห้าสิบสี่ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่า ปิดก็เป็นร้อยแต่เปิดเนี่ยเป็นพัน
ครับ อ่า เปิดมากกว่า
อืมเปิดมากกว่า
คือมันเป็นเหมือนวงจรธุรกิจเนาะว่าธุรกิจแบบนี้อ่าสมัยก่อนช่วงหนึ่งอาจจะดีอ่าช่วงนี้อาจจะซบเซา
ครับ อืม
ก็ต้องปิดตัวลงไป
ครับ
นะครับ แล้วก็มีธุรกิจใหม่ๆที่ช่วงนี้กลับมาเฟื่องฟูก็เปิดใหม่
อืม หลายๆมาตรการของรัฐบาลผมก็เห็นว่ามีการสนับสนุนกลุ่ม เอส เอ็ม อี เยอะเหมือนกัน
ครับ ก็เป็นไปตามวัฏจักรเนาะอ่าอย่างช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะเป็นเทรนด์เรื่องสุขภาพ
ครับ
ความงามออนไลน์อะไรพวกเนี้ยก็จะมาแรง
อืม อืม โอ้ เรื่องออนไลน์นี่สำคัญครับพี่ต้น
อ่า
เพราะว่าการเข้ามาของแพลตฟอร์มข้ามชาติ
ครับ
บางทีบางธุรกิจอาจจะปรับตัวไม่ทัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครก็จับจ่ายใช้สอยผ่านออนไลน์กันหมด
อืม ใช่
นะครับ ซึ่งรัฐบาลก็บอกว่าเราไปต้านกระแสไม่ไหว
ครับ
นะเพราะนั้นก็สนับสนุนเพิ่มศักยภาพให้กลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไปซะเลยดีกว่า
ครับ คือมันมีทั้งปัญหาและมีทั้งโอกาสที่ควบคู่กัน
ครับ ใช่
เราก็ต้องเล็งเห็นโอกาส โดยภาครัฐเนี่ยก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ คือเขาใช้หลักการเดียวกับเรื่องเกษตรนะ คนตัวใหญ่ช่วยคนตัวเล็ก
อืม
นะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ ไปดูในเรื่องของการแจ้งเตือนภัย
ครับ
นะครับ โอ้โห ช่วงนี้เขาบอกว่าจะมีหลายพื้นที่เนี่ย ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
ครับ
น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้ช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ โดยทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ก็ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยง
อืม
นะครับ เอาไล่ตั้งแต่ภาคเหนือก่อนเลยนะครับภาคเหนือเนี่ยจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
อำเภอเมืองแม่สายเชียงแสน เวียงแก่น ขุนตาล พญาเมงราย เวียงชัย เทิง แม่ลาว จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่อายเชียงดาว จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองปางมะผ้าขุนยวม จังหวัดตากอำเภอท่าสองยางแม่สอด จังหวัดลำพูนอำเภอเมืองบ้านโฮ่งทุ่งหัวช้างแม่ทาหลีป่าซาง จังหวัดลำปางอำเภอวังเหนืองาว จังหวัดพะเยาอำเภอเมืองแม่ใจภูซางปงเชียงคำ จุนเชียงม่วน จังหวัดน่านอำเภอเมืองเฉลิมพระเกียรติแม่จริมบ้านหลวงปัวท่าวังผาเวียงสาทุ่งช้างเชียงกลางสันติสุขบ่อเกลือสองแควภูเพียง จังหวัดแพร่อำเภอเมืองเด่นชัยลองวังชิ้น จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอเมืองลับแลพิชัยทองแสนขันท่าปลา จังหวัดพิษณุโลกอำเภอชาติการนครไทยวังทองเนินมะปราง จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองลมเก่าลมสัก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จังหวัดเลยอำเภอเชียงคานปากชม จังหวัดหนองคายอำเภอเมืองสังคมศรีเชียงใหม่ท่าบ่อโพนพิสัยโพตากรัตนวาปี จังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองปากคาดพรเจริญศรีวิไลบุงคล้าโซ่พิสัยเซกาบึงโขงหลง จังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอเมืองศรีบุญเรืองโนนสัง จังหวัดอุดรธานีอำเภอเพ็ญบ้านดุงทุ่งฝนหนองหานหนองแสง จังหวัดสกลนครอำเภอเมืองบ้านม่วงคำตะกล้าเจริญศิลป์วานอนนิวาสสว่างแดนดินส่องดาวพันนานิคม จังหวัดนครพนมอำเภอเมืองบ้านแพงนาทมศรีสงครามท่าอุเทนนาว่าโพนสวรรค์ปลาปากและธาตุพนม มาดูที่ภาคตะวันออกก็มีจังหวัดนครนายกอำเภอเมืองปากพลีบ้านนา จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอเมืองประจันตคามนาดีกบินบุรี จังหวัดจันทบุรีอำเภอเมืองมะขามขลุงแหลมสิงห์ จังหวัดตราดอำเภอคลองใหญ่เกาะกูดนะครับพื้นที่เหล่านี้นี่เยอะนะ
อืมหลายพื้นที่เหมือนกันนะ
ก็ประมาณ
อืม
ยี่สิบสาม จังหวัด
ครับ
ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มช่วง สิบหกถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
อืม
ก็แจ้งเตือนโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช
ครับก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะฮะทั้งสทนช
ก็ ระมัดระวังกันไว้ด้วย ครับ
ทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ปภ
ใช่ก็เชื่อมโยงกันหมดเนี่ย
อืม เชื่อมโยงกัน
ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับ
อ่า เรื่องดินฟ้าอากาศก็มาเรื่องโรคกันบ้าง
ครับ
ฝีดาษวานรครับพี่ต้น
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ครับ
มันจะถึงช่วงที่มันระบาด
ครับ
นะครับ กรมควบคุมโรคนะครับ เขาออกมาเตือนว่าให้ติดตามสถานการณ์โรคฝีดาษวานรหรือว่าฝีดาษลิงเนี่ยนะครับ สองสายพันธุ์หลังพบว่ามีอัตราการป่วยแล้วก็การติดเชื้อสูงในเด็กประเทศแถบแอฟริกากลาง ซึ่งสองสายพันธุ์เนี่ยบางสายพันธุ์ มีพบในไทย บางสายพันธุ์ยังไม่พบในไทยนะครับ
อืม ครับ
สายพันธุ์แรกนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา สายพันธุ์นี้เรียกว่าสายพันธุ์เคลดหนึ่งนะครับที่พบการระบาดในแอฟริกากลาง
ครับ
และแอฟริกาตะวันออกเป็นหลัก อันนี้มีอัตราป่วยและตายสูง
อืม
แต่ว่ายังไม่พบในไทยนะครับ
ครับ
สายพันธุ์ที่ระบาดในไทยและทั่วโลกในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา คือสายพันธุ์เคลดสองนะครับ ติดต่อส่วนใหญ่เกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดทางเพศสัมพันธ์ และสำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยตั้งแต่มกราคม หกเจ็ด ถึง สิบ สิงหาคม หกเจ็ด นะครับ ผู้ป่วยสะสม หนึ่งร้อยสี่สิบ ราย เสียชีวิต สาม ราย และที่สำคัญผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี มันทำให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม โอ้โห ก็หนักมากขึ้นเนาะ
ครับ ก็มีผู้ป่วยสะสมตอนนี้นะครับ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย แล้วก็เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย เขาได้มีคำแนะนำในการป้องกันโรคฝีดาษวานรนะครับ อย่างเช่น หลีกเลี่ยงการมีสัมพันธ์กับคนที่ไม่รู้จักคนแปลกหน้า
อืม
ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้ป่วย
ครับ
หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีผื่นสงสัยว่าจะเป็นโรคฝีดาษวานร แล้วก็ไม่คลุกคลีหรือว่าสัมผัสตุ่มหนอง หรือบาดแผลของสัตว์ที่ติดเชื้อ ซากสัตว์ป่า และควรบริโภคเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุก หลีกเลี่ยงในสถานที่ที่อาจจะเสี่ยงต่อการติดโรคฝีดาษวานร แล้วก็ใครที่เดินทางไปในพื้นที่ที่มีการระบาดนะครับ ก็ให้สังเกตอาการเบื้องต้นด้วย
อืม
มีตุ่มมีหนองมีผื่นอะไรหรือเปล่า
ครับคือถ้ารู้ว่าตัวเองผิดปกติอะรีบหาหมอด้วยด่วนนะครับ
อืม ครับ
อย่าไปปิดบัง เพราะว่าบางทีมันไปลุกลามกับคนรอบข้าง
อืม หรือว่าถ้าเกิดสงสัยว่า เอ๊ะ มันจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
ครับ
สอบถามที่สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ได้เลย
อ่า อันเนี้ยก็จะชัดเจนจะได้
อืม
คือโรคทุกโรคเนี่ย ถ้ารักษาแต่เบื้องต้นเนี่ย ก็จะไม่อันตราย
ครับ
นะครับ ก็จะรักษาได้หายและก็ไม่ส่งผลกระทบกับบุคคลใกล้ชิดนะครับ
ครับ
ก็ฝากระมัดระวังกันไว้ คือโดยหลักการเนี่ยผมว่าคล้ายๆโควิดนะ เว้นระยะห่าง
คล้ายกันเลย
เว้นระยะห่าง
อ่า แล้วก็ไม่คลุกคลีกับผู้ที่มีความเสี่ยง
อ่า ใช่นะอันนี้สำคัญนะครับ
อืม
ไปดูในเรื่องของตลาดแรงงานไทยในต่างประเทศนะครับ ล่าสุดทางไทยก็ลงนามความร่วมมือกับทางเกาหลี
ครับ
เพิ่มโควต้า
อืม
จัดส่งคนไทยไปทำงานที่เกาหลีนะครับ โดยเป็นงานด้านการผลิต การเกษตร ปศุสัตว์ ก่อสร้างและงานบริการนะครับ ซึ่งไทยเนี่ยก็ได้โควต้าจากเกาหลีตามวีซ่าแรงงาน อี เก้า นะครับ ปีนี้ก็คือ แปดพันหกร้อยแปดสิบแปด คน ซึ่งมากกว่าปี หกหก ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ซึ่งณตอนนี้นะมีการจัดส่งไปแล้ว สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ คน ก็ยังเหลือโควต้าอีกประมาณ ห้าพัน คน
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่สนใจไปทำงานที่เกาหลี
อืม
งานถูกกฎหมายรายได้ดี สวัสดิการดี มีความปลอดภัยนะครับ งานด้านการผลิตเกษตร ปศุสัตว์ ก่อสร้างและงานบริการ สนใจท่านสามารถไปติดต่อสอบถามหรือว่าไปลงทะเบียนไว้ได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
หรือว่าเข้าไปในเว็บของกรมการจัดหางานนะครับ หรือว่าอีกเว็บหนึ่งนะครับ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
อืม
นะครับก็ไปลงทะเบียนไว้ก่อนเพราะบางทีเขาจะเปิดรับสมัครเป็นระยะระยะนะครับเราไปลงทะเบียนลงข้อมูลไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถึงรอบเนี่ยเขาก็จะเชิญเราไปทำการทดสอบ
ครับ อืม ครับ
ตามหลักเกณฑ์ของแต่ละงานต่อไปนะครับหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสองนะครับก็เป็นเบอร์ของกรมการจัดหางาน
ครับ
ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับงานถูกกฎหมายรายได้ดีสวัสดิการดีครับก็เชิญครับ
ครับ อ่า เรื่องสุดท้ายที่หลายท่านสนใจเหมือนกันนะครับ
ครับ
เรื่องของบัตรเดบิตอุ่นใจของธนาคารออมสินเขานั่นเองนะครับ
อ่า
ซึ่งหลายท่านบอกว่าอุ๊ยคุ้มเหมือนกันนะ เพราะว่าคิดคำนวณแล้วเนี่ยมันตกแค่วันละประมาณ สี่บาทสามสิบแปด สตางค์เท่านั้นเอง
อ่าแต่ได้รับความคุ้มครองเยอะใช่ไหม
คิด โอ้ยคุ้มครองเยอะ แล้วก็อย่างเช่นการคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณี
ครับ ครับ
นะครับ แต่ถ้าว่ามันจะมีหลักเกณฑ์อยู่ เช่นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจะได้รับการคุ้มครองมากหน่อย
ครับ
ถ้าเสียชีวิตจากสาธารณภัย
อืม
ก็ได้การรับรับการคุ้มครองสูงสุดถึง หกแสน บาทอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับ และที่สำคัญอันนี้ผมว่าหลายท่านชอบ คุ้มครองในเรื่องของการรักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุ สามหมื่น บาทต่อครั้ง และก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วย
อาคือไปโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่ายได้เลย
อื่ม ครับ
สะดวกรวดเร็วเลยโอ้โห
ที่สำคัญการทำบัตรนี้นะครับ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ
ครับ
อายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง เจ็ดสิบห้า ปีไปทำได้เลย แล้วก็คุ้มครองจนถึง แปดสิบ ปี
อ่าโหดีมากเลยนะ
อืม แต่รู้สึกว่าตอนนี้บัตรหมดนะ เพราะว่าโปรนี้ออกไปแล้วคนสนใจเยอะมาก
ครับ
รออีกสักครู่นึงนะครับ
อ่า ครับ
เดี๋ยวทางออมสินก็จะ จัดบริการนี้เข้ามาอีกทีอีกที แต่ว่าไปติดต่อได้
ครับก็
ทุกสาขาทั่วประเทศ
ก็เหมือนไปแสดงตนไปติดต่อไว้ที่ธนาคารออมสิน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาเปิดรอบใหม่
อืม
นะครับก็เชิญได้
ครับ
นะครับก็เป็นเรียกว่าประกันชีวิต
ครับ
ในราคาย่อมเยา
ย่อมเยา
และก็คุ้มครองสูงสุดถึง หกแสน บาทเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ